โอ้ยก็มาตามมือนะโอ้โห ฝนตกก็เย็นใจ แต่ถ้าฝนเหล็กเมื่อไหร่ระวังไส้ไว้ให้ดี
เอา
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเข่าไว้ที่แม่งเจ็บชิบหายเลย
โอ้โห มึงนี่
โอ้ย
กำลังจะเท่อยู่แล้วเชียว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บจริง เจ็บจริง
เขาบอกจะฝนลงฝนเหล็กโอ้โหแค่นี้ร้อง นี่มึง สาวสองอะถามจริงอะ
โอ้ย
สาวสองอะ
ผมใจแท้
ไหนหันไปดิ
ผมใจแท้
ดูดิดูดิ
ดูเลย
ดูดิหันมาสิหันมาสิ โอ้โห งานดีดีกว่า อาจจะฝนอะไรกันแน่เอา จะเหลาเหล็กหรือจะเหลาแหลมหรือ เหลาไอติม
ช่วงนี้อากาศร้อนขอเหล่าให้เต็มไว้ก่อน
เหลาไอติมดูท่าเหลาไอติมนะ อะไร What the fuck เอามาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike นะครับ
ครับแล้วผมนนท์ ยิ้มหวานจากร้านเฮียตี๋จัดให้
มึงเนี่ย
เมื่อกี้เกือบพูดฉายาพี่นกแล้วผมนนท์จัดไป เกือบพูดฉายาพี่นกแล้ว
โอ้ยตอนแรกเราจะรีวิวข้างนอกเว้ย โอ้โหพายุมาอีกแล้วเดี๋ยวได้แดกฝุ่นมันมาแล้ว Mommy Return โอ้โหพายุแม่งมาเลยใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าต้องไปดูนะ
โอ้ไอคลิปนั้นนะอันนั้นของจริง
โอ้โหตอนรีวิวท้าพายุอะนะ แม่งมาแบบโอ้โหไอ้เหี้ย
เรียกว่าไม่ได้เซตฉาก
กูแม่ง โอ้โห
ไม่ใช่ CG นะ
ใครจะไปเซ็ตไหว
<laughs>
ไอ้เหี้ยนะอ้าวก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เร็วๆต่อไป
ครับ
คลิปดีๆ
คลิปมีคุณภาพ
ดีไม่ดีอ้าวดีไม่ดี
ดีไม่ดีอยู่ที่คุณชอบแต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ต้องดู
ทำมา3 ปีผู้ติดตาม 50,000 กว่าคน
ธรรมดาที่ไหน
แล้วคลิปเนี่ย ทำไปแล้วเกือบ600 คลิปนะ
อ๋อ
ผมเหนื่อยมากนะผมจะบอกให้
ผมเข้าใจ
เข้าใจป่ะเข้าใจก็ไปตายซะ หมดครับยัง
เดี๋ยวเหลาเหล็กโชว์ซะดิ
นี่ เอา GSX S1000F ปี 2000
16
ปี 16 สภาพ
ใช่ โคตรใหม่
นางฟ้า ท่อ SC ลั่นๆเลยแล้วโอ้โห คันนี้นี่ลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีซื้อไปแล้วก็ พอดี ช็อต
ช็อต เลยนี่หาเงินส่งให้น้องๆน้องๆหาเงินส่งให้น้องๆ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วถ้าเมียเขาเปิดมาเห็นนะทำไง
อันนั้นอันตรายของเขาไม่ใช่อันตรายของผม
โหใหม่มากคันนี้
ปัญหาของเขา
นะ รถเนี่ยคันนี้ เคยอยู่ในคลิปก่อนจะเป็นท่อไอตัว SC ไอตัวปลายกลวย
จะเป็น
นะ นี่ได้เป็นกระป๋องมานะรถศูนย์ซูซูกิ ภูเก็ตคันนี้จำได้เลย
ครับ
เราไปยกมารถสภาพแบบนี้ก็เรียกว่านางฟ้า ไร้ที่ติยางเยิงใหม่ท่อลั่นไมค์คันนี้อยู่ที่
ปรับ
เฮ้ย ไมค์เท่าไหร่อ่ะ 17,000 17,000
โอ้ย ก็มาตามมือนะโอ้โห
โอ้ย
โคตรเล้าใจ
สุดจัด สุดจัด
มาตามมือเลยนะ
ใช่
พันพันพันเลยนะ
รอบนี้สุดยอดโหดชิบหายนะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
โอ้ 219,000 บาท
219,000 บาทโอ้โห ถูกสุดๆนะสภาพแบบนี้นางฟ้า นี่ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า สปอร์ตนะสปอร์ตแต่ว่า มันไม่ใช่สปอร์ตแบบว่าหมอบจ๋าเลยนะ
เป็น sport touring
sport touring เนี่ยขับไม่เมื่อยแล้วก็นี่ฝากไว้ด้วยครับ อ้าว ฝากไว้ด้วย กรุงศรีออโต้บริการทุกระดับประทับใจเปิดแล้วที่ยะลา เปิดวันแรก
บึ้ม
ลูกค้าบึ้มเลย
ไม่ใช่ ไปแล้วลูกค้าเข้ามาบึ้มเลย
คันต่อไป Ducati Scrambler Black Edition
โคมแดง
เฮ้ยตัวพิเศษนะ ตัวพิเศษนะไม่ใช่ไอคอนนะตัวนี้มี2สีนะ ตัวพิเศษ ตามรูปเลยบอกแล้วตัวพิเศษมีอยู่จริงนะของแต่งมีอะไรบ้าง
มีอยู่จริง อ่ะ เริ่มมาที่ก็
กาดไฟหน้า
มีแล้ว
ชิวหน้า
มีแล้ว
โอ้นี่ชิวหน้าทรงอะไร ทรงเอนดูโร
ชิว ใช่
ชิวหน้านี่พร้อมแบบว่าพร้อมลุย นะ กาดท่อสีดำแล้ว powder coat เรียบร้อยท่อ powder coat เรียบร้อยแล้วสีล้อนี่เป็นสีเขาเรียกว่า
ไทเทเนียม
โอ้โหนี่มันสีชา นี่สีไทเทเนียมอ่ะ
เหมือนสีล้อรถยนต์ไง
ล่ะ
ใช่
นี่สีชา
เขาเรียกว่าน้ำตาลไหม
โอ้โหน้ำตาลไหมยางเยิงหน้าหลังนี่พร้อมใช้งานนะสีเงาเงาช่ำๆนะเครื่องฝั่งนี้ดูไม่ชนไม่ล้มนะโอ้โห
ถ้าเปิดมาดูไม้นะ
ดูนี่ดูนี่มีสติ๊กเกอร์แต่งด้วยข้างหลัง
บอกเลย
เบาะนี่ รองรับการขับขี่ทางไกลได้ดีเลยบอกให้เวลานั่งไปนี่นิ่มมากนุ่มนิ่ม นะ
ผมว่ามันก็รองรับท่านั่งได้ดีเหมือนกันนะ
โอ้โห
ว่านอนได้
นะ ไมค์คันนี้อยู่ที่
4,000
เฮ้ย 4,000 โลอ่ะ เอาไปเล่นไหม โอ้โห สุดจังบังจ๋า
สุดจริง
ราคา
189,000 บาท
189,000 บาท
กับปี 16 ในคุ้มๆนะผมบอกไว้เลย
คศ16 ไมล์ 4,000 โล
ใช่
เฮ้ยใครมองหารุ่นนี้อยู่ให้ไวให้ไวนะและคันสุดท้าย CBR 650R ปี
ครับ
2019 นะสีดำ ท้ายสนาม ท่อ slip-on ปลาย AR คอซอยซะด้วย ยางใช้ได้เลยท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้มีเรียบร้อยแล้ว นะ โอ้นี่แม่งส่งสนามชัดๆเลยเนี่ยโซ่สเตอร์ได้เลย นะ
พร้อมลั่นพร้อมลั่นครับ
กาดเครื่องก็มีแล้วถังเดิมนะไมล์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บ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 
24,000 โล สุดจริงลิงจ๋า
คันนี้ปี 19 นะ
คศ19เปิดราคาอยู่ที่
215,000 บาท
ไม่ขาย
ไม่ขาย
209,000 บาท
โอ้โหโคตรเล้า
209,000 บาทสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742
มีให้เลือกอีกเพียบ
โอ้โหเป็นร้อยคันบอกเลยตอนเนี้ย
แต่ว่าไม่มีเวลารีวิว นะ เอาไหมเอา CBR 500เอาอีกคันเอา
อ่ะ CBR 500 คันหนึ่ง
CBR 500 ปี
ปี 2020
2020 ไหม
28,000
ชิวหน้าแต่ง ท่ออาคา รถไม่ล้ม
ครอบทงครอบถังมีแล้ว
ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ โซ่สเตอร์ได้
ดอกยางเต็ม
นี่คือรถเพิ่งลงเมื่อกี้ยังไม่ล้างนะ ยังไม่ล้างเลย นะไม่มีตำหนิ ใสๆเลยเนียนๆเลยกุญแจ2ดอก เท่าไหร่
139,000 บาท
ไม่ขาย
ไม่ขาย
129,000 บาท
โอ้โหโคตรเล้าใจ
สนใจเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งเบอร์
0628352742
ฉุกเฉินโทร
0806697547
เบอร์ใคร
เบอร์ผม
อ้าวฉุกเฉินโทรหามึงทำไม
แล้วฉุกเฉินจะโทรหาใครอะพี่
191 ไง
อ๋อ191
ไปแล้วสวัสดีครับ